สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเมเมทาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะคะ สวัสดีเจ้า วันนี้ก็กลับมาปะกับเมเมทาวีทำทานกับรายการขายบ้านที่เชียงรายนะเจ้า วันนี้นะคะ เมื่อเช้าเนี่ย ฝนตก คือแบบร่มดีมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้แดดออกละ ดิฉันพยายามจะออกมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ แต่ไม่มีโอกาสจะออกมานะคะ <laughs> ว่าจะมาคุยกันแบบสบายๆสักหน่อยนะคะ แต่ต้องตอนนี้ต้องใช้ร่มแล้ว เพราะมันร้อน <laughs> เนี่ย เอิ่ม เมื่อคืนฝนตกที่นี่ทั้งคืนเลยนะคะ ลาสเวกัส แต่ว่าไม่มีเสียงกบเสียงเขียดร้องเหมือนบ้านเรานะคะ น่าเสียดายมาก <laughs> ที่นี่มีแต่เสียงรถนะคะ เวลาฝนตกทีเนี่ย ตกแป๊บเดียวนะคะ สองสาม นาทีแค่นั้นจบ แต่เมื่อวานเนี่ยแปลกมาแปลก ตกทั้งคืนนะคะ เมื่อเช้านี่ตกอีกนิดหน่อย ตอนนี้ก็แดดออกแล้วไม่น่าจะตกอีกละ แต่ถ้าตกอีกนิดนึงก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะมันร้อนมาก ที่เนี่ยไม่มีเวลาฝนตกอะ ไม่มีกลิ่นดิน ไม่มีกลิ่นฝน แบบหอมๆเหมือนบ้านเราอะนะคะ มันก็มีกลิ่นฝนบ้าง แต่ว่ามันไม่หอมเหมือนบ้านเราอะนะคะ แบบตกลงฝนตกลงดินเนี่ย ที่บ้านเรานี่มันจะหอมมากเลยนะคะ ที่เชียงรายที่เมื่อก่อนที่ดิฉัน เอ่อ เคยอยู่ที่เชียงรายนะคะ วันนี้ว่าจะออกมาทำความสะอาดสวนสักหน่อย กวาดใบไม้นะคะ แต่เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มออกละ ก็คุยกันไปก่อนนะคะ คุยกันเล่นๆไปก่อน <laughs> ถือร่มไป เอ่อ เดี๋ยวนะ <coughs> ร้อนไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ คร่าวๆนะคะว่าดิฉันมาอยู่ที่อเมริกาได้ยังไงอะนะคะ บางท่านอาจจะสงสัยหรือว่าอยากจะมาเที่ยวจะมายังไงอะนะคะ คือดิฉันมาอยู่ที่อเมริกาตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มากับ เอ่อ โครงการเลี้ยงเด็กนะคะ เหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ที่แรกไม่ได้ตั้งใจจะมาอเมริกาหรอกค่ะ คือทีแรกเนี่ยอยากจะไปออสเตรเลียนะคะ หรือว่าประเทศไหนก็ได้ แต่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอเมริกานะคะ เพราะรู้ว่า เพราะรู้ว่ามันมายากนะคะ แต่ เอิ่ม โชคดีที่ว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันตอนนั้นทำงานที่กรุงเทพนะคะ ทำงานด้วยกันมันบอกว่ามันจะมาที่อเมริกา ดิฉันก็ขอไปด้วยสิอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้ถามว่าจะมายังไง <laughs> ก็ขอ ขอ ขอมากับมันเลย ก็เลยทำเรื่องมานะคะ เอิ่ม มาเลี้ยงเด็กอยู่กับครอบครัวฝรั่งปีหนึ่งนะคะ ก็ตอนนั้นวีซ่ามันของง่ายนะคะ เพราะว่าเรา เอ่อ เป็นเหมือนโครงการแลกเปลี่ยนนะคะ สถานทูตเขาก็คงจะรู้จักบริษัทดีนะคะ ว่าบริษัทเนี้ยส่งเด็กไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ เอ่อ มันคงไม่หนีหรอกอะไรอย่างงี้ว่างั้น <chuckles> แต่ที่ไหนได้นะคะ เด็กที่มาด้วยกันนี่ไม่มีใครกลับไปเลย <chuckles> ตอนนี้บริษัทคิดว่าน่าจะปิดไปแล้วนะคะ <chuckles> เพราะว่าเด็กมานี่ไม่ยอมกลับนะคะ เพราะดิฉันมาก็ตอนนั้นก็พอใกล้จะหมดโครงการแล้วก็เลยหนีตามผู้ชายนะคะ <laughs> ก็ไปเจอแฟนก็เขาก็แต่งงานให้ก็ได้ใบเขียวนะคะ ก็เลยอยู่ต่อมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ Citizen ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร พลเมืองของที่นี่เหรอคะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางสะดวกนะคะ จะไปกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกอะนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาวีซ่านักท่องเที่ยวนะคะ มัน มันจะง่าย แต่ถ้ามาทำงานโดยตรงเลยเนี่ย ต้องมากับ เอ่อ บริษัทน่ะนะคะ ให้บริษัทขอใบ เขาเรียกว่า working permit ให้อะนะคะ แต่ถ้ามาเที่ยวเนี่ยง่าย แล้วก็เด็กๆจะมาเรียนหนังสือเนี่ย ก็ ก็ง่ายอะนะคะ วี วีซ่านักเรียน ก็นะคะ คงจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้คงจะเปลี่ยนใจไม่กวาดใบไม้แล้ว เพราะมันแดดออกมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ <chuckles> แดดออกค่อนข้างแรงแล้วนะคะตอนนี้ เปลี่ยนใจดีกว่า <chuckles> นี่เอาเครื่องมือมาด้วยนะคะเนี่ย นี่คือแบบเตรียมเครื่องมือมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เดี๋ยวคงจะเอากลับเข้าไปใหม่ <giggles> เพราะว่ามันร้อนแล้วนะคะ ก็เอามาคุยกันแค่นี้ก็แล้วกันนะคะวันนี้ เดี๋ยววันหลังค่อยมากวาดใบไม้ใหม่ <chuckles> ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรายการของเมย์เมธาวีทำทานนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะไปดูบ้านที่เชียงรายเนี่ย ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ อ่า ก็เดี๋ยวดิฉันจะให้เว็บไซต์ ลิงก์เว็บไซต์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเข้าไปดูรายละเอียดก่อนนะคะ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ ร้อน ไปเข้าบ้านกัน <chuckles>